เริ่มต้นข่าวแรกประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินกิจกรรมโครงการทหารพันธุ์ดี ที่สวนผักนายเดชสิทธิ์โสประโคน อดีตพลทหารปฏิบัติงานโครงการทหารพันธุ์ดีมทบ ยี่สิบหก ตำบลสะเดาอำเภอพลับพลาชัย โดยมีนายบุญส่งปุลันรำ เกษตรอำเภอพลับพลาชัยคณะเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ร่วมรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนิน โดยรถยนต์พระที่นั่งถึงเรือนรับรองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก รับฟังรายงานความก้าวหน้าโครงการทหารพันธุ์ดี โดยมีนายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ นายถนอมศักดิ์พันคูณ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชร่วมรับเสด็จ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งถึงโรงเรียนบ้านหนองม่วงตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศ ติดตามโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย โดยมีนายสมบัติแคนสิงห์ เกษตรอำเภอลำปลายมาศ หัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน ประชาชนในพื้นที่เฝ้ารับเสด็จ วันที่ สิบสาม สิงหาคมนางสาวสุภัตราเนื้อไม้หอม รักษาราชการแทน เกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ มอบหมายให้นางสาวมนทยารักษา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นำแม่ดีเด่นแห่งชาติประเภทแม่ผู้เป็นเกษตรกร นางปรารถนาอุ่นจิต เกษตรกรบ้านสวายสอหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสแกโพรง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ที่ได้รับคัดเลือกจากส่วนกลาง กรมส่งเสริมการเกษตร ให้เข้าเฝ้าและรับพระราชทานรางวัลจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ชั้น สี่ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทารา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่พระคุณและบทบาทของแม่ที่มีต่อครอบครัว สังคมและประเทศชาติและเพื่อยกย่องแม่ดีเด่น และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ วันที่ สี่ สิงหาคมที่ห้องประชุมพนมรุ้ง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ นายชูชาติรักจิตผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามแผนการตรวจราชการ และการขับเคลื่อนแบบบูรณาการในระดับพื้นที่ โดยมีนายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมรายงานผลการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของหน่วยงาน ทั้งนี้ผู้ตรวจราชการได้กำชับให้เร่งรัดการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ ประกอบด้วยการปรับปรุงแผนที่เกษตรเชิงรุก Agri-Map เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนทิ้งช่วง ภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโย แนวทางการป้องกันโรคใบด่างมันสำปะหลัง และปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก วันที่ แปด สิงหาคมนางสาวนิกรสมมุ่ง หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ ผู้แทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และคณะเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และได้มาตรฐาน ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการผลิต การแปรรูปการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย ณ ที่ทำการวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรปลูกผักหนองตูม ตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัย ซึ่งมีเกษตรกรกว่า สามสิบ รายเข้ารับการถ่ายทอดความรู้การผลิตพืชบริโภคระบบเกษตรปลอดภัย และได้มาตรฐาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาเกษตรกรให้มีศักยภาพในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย มีแหล่งผลิตพืชผักที่ปลอดภัยคุณภาพดีในชุมชน และสามารถจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน ก่อให้เกิดความมั่นคงในอาชีพการเกษตร วันที่ สิบ สิงหาคม นายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้คณะเจ้าหน้าที่ สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับนางสาวสุภัตราเนื้อไม้หอม รักษาการเกษตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จัดการความรู้ Knowledge Management เค เอ็ม ข้าวกล้องเขียวน้ำนมบ้านระเบิดขาม โดยมี นายภูริทัศน์ชำนิดประธานและสมาชิกวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ ห้า บ้านระเบิดขาม ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ให้การต้อนรับและพูดคุยขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ จากการลงพื้นที่จัดการความรู้ เค เอ็ม มีการฟังปัญหาความต้องการ และวางแผนการพัฒนากลุ่ม จากนั้นจะนำข้อมูลดังกล่าวมาหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ร่วมวางแผนพัฒนาข้อมูลให้มีความถูกต้อง และมีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ผู้สนใจทราบถึงประโยชน์ของข้าวกล้องเขียวน้ำนม จากนั้นจะได้นำข้อมูลดังกล่าวประชาสัมพันธ์ เป็นองค์ความรู้ให้เกษตรกรที่สนใจ นำไปดำเนินการต่อไป วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม นายเอกวัฒน์ภูมิประโคน นายอำเภอโนนดินแดงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษานายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูนักเรียนนักศึกษา และประชาชนอำเภอโนนดินแดงร่วมกิจกรรม วันวันแม่ เทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายจำเริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี นางชนภัทรบริบูรณ์เกษตรอำเภอโนนดินแดง นายพลดอนฐานะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ผู้แทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมในกิจกรรมพร้อมเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการของส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอมอบเกียรติบัตรแม่ดีเด่น สาขาเกษตรกรรมและปัจจัยการผลิตพืชผัก พันธุ์ปลาให้กับตัวแทนเกษตรกรกลุ่มโรงเรียนยุวเกษตร การหว่านข้าวในแปลงนา และการประกวดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ ณ แปลงนาประณีตหมู่ที่ เก้า ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม นายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สาม ผ่านระบบออนไลน์และเผชิญหน้า โดยมีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายเกษตรอำเภอ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์และสร้างการรับรู้แนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรร่วมกัน การเพิ่มพูนความรู้ทักษะให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในการให้บริการ การถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกร และร่วมพัฒนาภาคการเกษตรของจังหวัด รับฟังการชี้แจงและสร้างความรู้ความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ภายใต้โครงการตัวชี้วัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ปัญหาอุปสรรค และแนวทางแก้ไขในการปฏิบัติงาน พร้อมนี้ได้มีการมอบเกียรติบัตรและรางวัลให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์ อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนายแก้วสนโสม เกษตรอำเภอกระสัง มอบหมายให้นางฉันทนาเย็นประโคน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ส่วนราชการในอำเภอผู้นำท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาร่วมปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลาและลงแขกดำนา ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง วันที่ สิบสอง สิงหาคม นายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรอาหารแห้งแด่ภิกษุสงฆ์ ถวายเป็นพระราชกุศลบริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนา จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิการ่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มเงินพุ่มทองลงนามถวายพระพรกล่าวคำถวายราชสดุดี และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการ ร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรม หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยยงเมธาสุรวิทย์ ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจจังหวัดอำเภอ ร่วมออกให้บริการประชาชน พร้อมทั้งมอบยาพระราชทาน ชุดอุปโภคบริโภค ณ โรงเรียน บ้านบุมขามป้อม ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน นางสาวพิมจิตชาญประโคน เกษตรอำเภอบ้านด่าน พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้ทางการเกษตรได้แก่ การให้คำปรึกษาการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การแจกเชื้อราไตรโคเดอร์มา แหนแดงและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง เข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์หน่วยงานราชการต่างๆ เป็นจำนวนมาก วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอประโคนชัย จัดงานวันรณรงค์และประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการปลูกพืชตระกูลถั่ว ณ แปลงเรียนรู้การผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตระกูลถั่ว บ้านเขาคอกหมู่หนึ่ง ตำบลเขาคอก อำเภอประโคนชัย ได้รับเกียรติจากนายกิติพัฒน์กวัง นายอำเภอประโคนชัย เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายขันธลักษณ์ศรีวิเศษ เกษตรอำเภอประโคนชัย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้วิชาการเกี่ยวกับการปลูกพืชตระกูลถั่ว มีการใช้เทคโนโลยีในการผลิตการแปรรูปผลผลิตจากถั่ว โดยแบ่งการเรียนรู้เป็นสถานีสามฐานเรียนรู้ประกอบด้วย การจัดการดินและปุ๋ย การปลูกการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวพืชตระกูลถั่ว และการแปรรูปการเพิ่มมูลค่าถั่ว วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นายมงคลกิรติ สุนทรเวช เกษตรอำเภอบ้านกรวด พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณาจิตแสวง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีหญิงทิติมาทองอนุ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ จัดกระบวนการเรียนรู้ภายใต้โครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพให้แก่ประชาชนเยาวชน และกลุ่มเกษตรกรจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสายตะกู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต ลดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ให้ความรู้เรื่องเชื้อราไตรโคเดอร์มา และประชาสัมพันธ์การขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสายตะกูหมู่สี่อำเภอบ้านกรวด วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นางสาววิรัชดาทรงงาม เกษตรอำเภอประคำมอบหมายให้ นางสาวลำไยเพชรนินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ร่วมพิธีมอบนวัตกรรมเครื่องจักรกล เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่เครื่องสลัดน้ำมันตู้อบและอื่นๆ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพการผลิตและพัฒนาการแปรรูปให้ได้มาตรฐาน ให้กับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปไม้ผลบ้านเรือนแก้ว ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปไม้ผลบ้านเรือนแก้ว หมู่ที่ แปด ตำบลโคกมะม่วง อำเภอประคำ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำชลประทานห้วยขี้หนู อำเภอลำปลายมาศ นายโสพลสารัม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติแห่งที่สิบ โดยมีนายดำรงปลั่งกลาง เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้ากลุ่มคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนราชการประจำจังหวัดส่วนราชการในพื้นที่ผู้นำชุมชน และประชาชนชาวลำปลายมาศ ร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ต้นไม้ที่ปลูกได้แก่ยางนาประดู่มะค่าโมง และพืชสำหรับป้องกันดินทรุด รวมกว่า ห้าพัน ต้น พร้อมมอบชะอมและหญ้าแฝกให้ชุมชนจำนวนกว่า สองพัน ต้น เพื่อให้ประชาชนนำไปปลูกในครัวเรือน วัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม เพื่อปลูกจิตสำนึกและประกาศเจตนารมณ์ในการส่งเสริมการให้คนในชุมชน หันมาร่วมกันปลูกป่าในชุมชนเมือง เพื่อสร้างความสามัคคีและสร้างแหล่งอาหาร